สวัสดีครับ แฟนๆ ของทาง Channel Volleyball นะครับ เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์แห่งมหาวิทยาลัยอาเซียนประจำปี 2024 ที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซียกันต่อนะครับ มาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมหญิงก่อนลงเล่นนัดชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้กันบ้างนะครับ วันนี้ครับวันเสาร์ที่ 30 เนี่ยทีมของโค้ชแจ็คมนชัยอุณหกาศก็ลงเล่นเกมนัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับ เอาชนะอินโดนีเซียไป 3-0 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-21 25-20 และ 25-15 คะแนนก็แน่นอนว่าผ่านไป 3 นัด ไม่เสียแม้แต่เซตเดียวเก็บชัยชนะเหนือทั้งเมียนมา สิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ โดยที่เกมวันนี้เนี่ยยูฟ่าดลพรสินโพหมายเลข 11 เนี่ยทำคะแนนสูงสุด 16 คะแนนนะครับ ตามมาด้วยกันที่มาเอกประชา 14 คะแนนนะครับ แล้วก็วิรายุพาอินจันทร์ 12 คะแนนนะครับ ซึ่งก่อนเกมที่จะลงเล่นนัดชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้เนี่ยโค้ชแจ็คมนชัยอุณหกาศก็แสดงความมั่นใจกับผมมานะครับว่ามั่นใจว่าเราจะคว้าเหรียญทองกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยนะครับทางโค้ชแจ็คเนี่ยไม่มาให้สัมภาษณ์กับผมด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ทำการส่ง น้อง ยูฟ่านะครับดลพรสินโพซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมในตอนนี้เนี่ยแล้วก็เป็นขุมกำลังของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันด้วยมาคุยกันครับว่าก่อนเกมพรุ่งนี้เนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็ความพร้อมขนาดไหนรวมถึงผลงานที่ไปอุ่นเครื่องกับทีมของอาจารย์ชำนาญมาเนี่ยวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เราจะมีให้น้องยูฟ่าเนี่ยฟันธงเกมนัดชิง VNL คืนนี้ด้วยไปติดตามกันได้เลยครับ
นะครับก่อนเกมที่จะลงเล่นวอลเลย์บอลหญิงมหาวิทยาลัยชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนประจำปี 2024 ซึ่งพรุ่งนี้เราจะต้องเจอกับทางอินโดนีเซียเดี๋ยวมาเช็คความพร้อมล่าสุดกับซูเปอร์สตาร์จากรัตนบัณฑิตแล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมชุดนี้นิดนึงสวัสดีน้องยูฟ่าครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะน้องยูฟ่า วันนี้ เกมส่งท้ายของรอบแรกวันนี้เอาชนะอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นคู่แข่งที่เราจะต้องชิงกันในวันพรุ่งนี้เนี่ย3-0 เซตผลงานของทีมแล้วก็ส่วนตัววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนตัววันนี้ก็เหมือนเราได้ลองเกมค่ะ แบบเหมือนเราได้เจอเขาเขาได้เจอเราเหมือน เริ่มรู้เขารู้เรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จากที่แบบศึกษาเกมมาแล้ว พอเราได้ลงเล่นเกมกับเขาก็แบบ เขาก็มีข้อดีของเขานะคะบอล ลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเขาทำได้ดีค่ะ
ครับ ช่วงที่วันหยุด2วันที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์ทราบว่าไปอุ่นเครื่องกับทีมของโค้ชชำนาญซึ่งเป็นทีมลีกของอินโดนีเซียมาใช่ไหมครับแล้วก็ผลการแข่งขันวันนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็การไปอุ่นเครื่องกับทีมที่เป็นทีมระดับอาชีพของอินโดนีเซียเนี่ยพัฒนาอะไรให้กับทีมของเราทั้งทีมบ้างในรายการนี้ครับ
ก็เหมือน ทีมเขาก็เป็น มีความสามารถในระดับ ตัวท็อปของลีกเขาเลยค่ะก็แบบ เขาก็เล่นได้ดีมากๆ ก็อาจจะต่างกับระดับที่เราได้เจออยู่แต่ พอได้ไปลงทีมกับเขาก็ รู้สึก happy นะคะ ได้เจอตัวผู้เล่นที่เขาเล่นดี ฟอร์มการเล่นที่แบบ มีตัวต่างชาติด้วยนะคะสองตัวที่เขาแบบตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราแบบกับทีมเราอะค่ะ เหมือนให้เรามาโฟกัสข้อผิดพลาดเรามากขึ้นค่ะว่าจะเล่นยังไง เพราะว่าเราก็ได้เจอกับ ความสามารถที่แบบว่าใกล้เคียงที่แบบว่าอินโดเขาก็เล่นสไตล์เดียวกันนะคะก็คือถ้าแบบ เราเอาเขาอยู่อ่ะก็แบบชุดอื่นเราอาจจะเอาเขาอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับผม ยูฟ่ามาช้าก็คือติดภารกิจกับทีมชาติไทยเนาะในเนชั่นซีคือเข้ามาช้าอย่างนี้นี่เขาซ้อมกันไปก่อนแล้วนี่มันส่งผลอะไรไหมในความเข้าขารู้ใจกับเพื่อนร่วมทีม
จริงๆแล้วหนูก็เคยเล่นกับพวกพี่เขามาก่อนค่ะแบบเหมือน พี่ธุรกิจก็เหมือนเป็นรุ่นพี่นครนนท์เหมือนกันค่ะที่ เราเคยเล่นด้วยกันเราก็เคยเล่นกับเขามาก่อนค่ะ ก็แบบอาจจะ ซ้อมระบบให้มากขึ้น ก็น่าจะเข้ากันได้ดีอยู่แล้วค่ะ
ครับงั้นพี่ให้พูดถึง พี่ใบเตยพี่หนิงสปายพี่ดีมแล้วก็พี่มิ้นท์หน่อยที่เขามาจากสถาบันอื่นๆเนี่ยมารวมตัวกันครั้งนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกแล้วก็ happy ค่ะพี่เขาก็ เจอหน้าค่าตากันอยู่แล้วเล่นด้วยกันตลอดอยู่แล้วค่ะก็ พอได้มารวมกันรู้สึกว่ามันทำให้เรา ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ
ครับ อ่ะความคาดหวังในเกมวันพรุ่งนี้ครับน้องยูฟ่าครับจริงๆวันนี้เจอไปแล้วเหมือนอุ่นเครื่องพรุ่งนี้ของจริงมีความคาดหวังยังไงบ้างครับ
ก็คาดหวังที่อยากจะชนะนะคะแบบแล้วก็อยากได้แชมป์ ค่ะเพราะว่าเรา
ครับ
เจอได้แค่เจอมา3ทีมแล้วแบบ มันแล้วร่างกายเรายังมีความฟิตอยู่อะค่ะก็คือ ก็อยากจะเอาให้ได้ล้ม 3-0 ได้ก็คือ 3-0 ค่ะแต่ว่าอาจจะยังมีเสียงกดดันที่แบบว่าอาจจะเพิ่มเข้ามาในวันชิงพรุ่งนี้นะคะก็จะไม่กดดันแล้วก็ไม่ประมาทค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสุดท้ายพี่ให้คุยอะไรกับแฟนๆกีฬากันเพราะว่ารายการนี้เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยชน VNL ก็ถือว่าคนดูยังไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยผ่านมาจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยอุ้ยยอดคนดูในการดู stream หรือไลฟ์สดเนี่ยเยอะมากแล้วก็กำลังใจส่งเข้าไปเยอะมากให้น้องยูฟ่าคุยอะไรกับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ถ้าฝากแฟนๆนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะก็อยากให้แฟนๆติดตามเชียร์พวกเรา นัดพรุ่งนี้ด้วยค่ะนัดชิงนะคะอย่าลืม เปิดหน้าจอนะคะ
เที่ยงเนาะเที่ยงตรงใช่ไหมคะ
เที่ยงตรงค่ะเวลาตรงกันกับที่ไทยเลย
ครับผมสุดท้ายนิดนึงที่ special นิดนึงวันนี้จะเป็นวันชิงชนะเลิศของรายการเนชั่นส์ลีกของฝั่งชายฝรั่งเศสกับญี่ปุ่น ให้น้องยูฟ่าฟันธงเกมการแข่งขันคู่นี้ให้นิดนึงใครจะเป็นแชมป์เนชั่นส์ลีกชายครับ
เราไม่ต้องพูดเยอะค่ะ <laughs> ญี่ปุ่น
นิชิดะแน่นอนใช่ไหม <laughs> โอเคครับขอบพระคุณน้องยูฟ่ามากๆนะแล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้ทางสื่อไทยจะได้ทำข่าวทีมหญิง ของวอลเลย์บอลมออาเซียนจากทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลับมาบ้านนะคะขอให้โชคดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผม